ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย Fortinet พลาดเลย สู้ CrowdStrike ไม่ได้นะครับ แล้วก็สู้ของ Palo Alto ไม่ได้ PAWN คือถามว่าเติบโตไหมเติบโตได้นะครับ แต่คาดการณ์นี่แหละ ติดตรงคาดการณ์ไม่ได้ดั่งใจเลยครับ เกิดการเทมา แต่ Fortinet นะ ผมเก็บมา ก็สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ คือมันเป็นหุ้น Cyber Security ที่โคตรผันผวนเลย แต่มันขึ้นนะ มันลงมาเนี่ยผันผวนดูมันเทเนี่ย มันเป็นหุ้นที่ชอบโดนเทมากเลย <laughs> เนี่ยธรรมชาติไม่รู้เป็นอะไรนะเนี่ยเราจะเห็นแท่งเนี้ย เยอะมากนะครับ ในหุ้นใหญ่ๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะ Fortinet นั้นหุ้นใหญ่นะครับ ระดับแบบว่าเป็น 60,000 ล้านเลย เราจะได้เห็นกับ Fortinet นะครับ คือถ้าเก็บ Fortinet เนี่ยอย่างแรกคือใจต้องแข็งต้องเข้าใจครับว่ามันเป็นหุ้นที่ยังคงมีความสำคัญ พื้นฐานยังคงดี การเงินดีทุกอย่างโอเค แต่ผิดแค่การคาดการณ์นะครับ เมื่อคาดการณ์ที่มันชะลอก็ทำให้ทุกอย่างในสายตานักลงทุนราคานี้คือแพงไปเลย เพราะว่ามันเกิดการชะลอตัวของการเติบโตนั่นเอง แต่ความสำคัญยังคงได้อยู่ Fortinet ยังคงน่าเก็บอยู่นะในมุมมองของผม ก็คิดว่าเนี่ยแหละราคาเนี่ย70 57 47 คิดว่ายังเก็บได้อยู่ยังสำคัญมาก พื้นฐานก็สบายๆดีรอขึ้นอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นของมันเองอะเก็บตามแนวรับ time frame week สวยแล้วครับเนี่ยลงมา test ที่ EMA ปุ๊บเป๊ะๆเลยนะ ที่เส้นสีเหลืองนะแล้วเด้งขึ้นไป ก็อาจจะกลับมาอีกรอบนะครับ แล้วก็อาจจะค่อยๆทำทรงขึ้นไปก็ได้ ต้องใจแข็งๆ เก็บตามแนวรับ ผมคิดว่าหุ้นนี้ชนะได้ เพราะว่ายังสำคัญ ขอ NVTS ไป NVTS เป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันนานอ้าวลงมาแล้วเหรอฮะ ลงมาแล้วใช่ไหมอ่ะโอ้แนวรับ โซนแนวรับโซน EMA ก็ถ้าไม่เอา 5.8 ก็คือประมาณเนี้ยเด้งไปแล้วนะครับ5ไม่เอา 5.8 ก็เอา 5 เอา 3.8 ก็มีเทคโนโลยีมีความน่าสนใจ NVIDIA ก็เข้ามาดิวด้วย แต่ยอดจาก NVIDIA เนี่ยก็ยังคงไม่เห็นเร็วๆนี้ ยังคงจะต้องฝ่าฟันยอดของตัวเองก่อนนะครับ ซึ่งก็ลดลงไปในไตรมาสที่แล้ว แต่ขึ้นมาด้วยความหวังไม่ได้ขึ้นมาเพราะยอดขาย คนให้ความหวังไปยาวไปแล้วนะครับ ว่าจะได้ยอดจาก NVIDIA ซึ่งมันยังไม่ใช่ แสดงว่ามีความเสี่ยงมากถ้าไตรมาสหน้า ถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นมีโอกาสปรับฐานได้อยู่เหมือนกัน แต่ก็มีศิลปะอยู่อย่างหนึ่งถ้า CEO พูดถึง NVIDIA เยอะ คิดว่าจะได้อย่างนู้นได้อย่างนี้ มีศิลปะในการพูดสักหน่อยให้เคลิ้มเนี่ยก็ไม่แน่ อาจจะขึ้นมาได้ก็ได้อยู่ที่ว่าเขาจะยังไงก็ 50-50 สำหรับ NVTS ก็ต้องรับความเสี่ยงกันไปนะแล้วก็ถ้ามองว่าเขาจะขึ้นมาได้ รอยอด NVIDIA เข้าก็จัดไปนะครับ แต่ก็จำกัดสัดส่วนสักหน่อย โชคดีพื้นฐานการเงินหุ้นนี้ยังดีอยู่นะครับ 5 3.8 โอเค RXTX หน่อยครับ ผมเริ่มไม่ค่อยอยากจะเก็บเท่าไหร่นะ จริงๆ รู้สึกว่ามองไปมองมา ไม่ค่อยชอบหุ้นที่มันเผาเงินเยอะมากขนาดนี้คือไตรมาสล่าสุดนี่คือโอ้โหพี่แกเหมือนพิมพ์แบงค์อะไรมันจะเผาเยอะขนาดนั้นแล้วรายได้ยังไม่มาเลยนะครับมันไม่ใช่หุ้นไม่ดีนะอาจจะเกิดขึ้นมาดีก็ได้แต่ผมเคยมีประเด็นกับหุ้นอะไรแนวๆเนี้ยแล้วมันทำให้แบบเสียเงินไปเยอะในสมัยก่อนนะที่ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะมาเจอแบบนี้เลยแบบเฮ้ยหวั่นๆภาพจำสักหน่อยนะครับคนมีอดีตก็ต้องใช้ความมั่นใจแหละต้องใช้ความมั่นใจต้องใช้ความอดทนรอราคาหุ้นก็จะ มีผลต่อการอัปเดตแพลตฟอร์มผลการทดลองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกๆไตรมาสจะต้องคืบหน้าอย่างชัดเจนนะครับและค่าใช้จ่ายคุณก็ต้องคุมด้วยนะถึงแม้ว่าการเงินคุณยังคงปลอดภัยอยู่แต่นักลงทุนเนี่ยเขาชอบกำไรครับผมเขาไม่ชอบค่าใช้จ่ายสูงๆก็เป็นไปตามราคาที่มันร่วงลงไปก็จะต้องมีแรงใจในการเก็บสักหน่อยเชื่อมั่นว่ามันจะกลับขึ้นมาได้นะครับเชื่อมั่นว่าเขาจะสำเร็จได้เนี่ยน่าเก็บ ก็คือประมาณสัก 4.7 แนวนี้เลย 4.7 กับ 4 ให้แค่นี้แหละถ้าไม่เอา 4.7 ถ้าไม่เอา 4 ก็เอา 3.7 ก็ได้นะครับ RXRX จะ 4 หน้ากว่าเนี่ยเป็นแนวรับตรงนี้ตามนี้ครับ2ไม้พอ RXRX นะครับลุ้นไตรมาสอย่างเดียวครับแล้วระหว่างจะถึงไตรมาสลุ้นครับว่าจะมีเรื่องของผลการทดลองอะไรใหม่ๆที่ว่ามันทำให้เกิดข่าวดีได้ไหมแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่าโอเคนะเป็นพันธมิตรก็ดีข่าวก็คงได้อยู่นะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็น2ไตรมาสติดต่อกันที่เขา ทิ้งโครงการไปทั้งหมดเลยนะครับคือเหมือนกับเราสร้างรถเข็นขึ้นมาว่าจะขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าไม่ขายละก็ทิ้งรถเข็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาทิ้งไปหลายโครงการเพราะว่าเขาจะเอาโครงการที่มันน่าจะได้แน่ๆก็เลยตัดใจกันไปนักทุนก็บอกว่าเอาแล้วเงินที่เสียไปทำยังไงอ่ะก็กลายเป็นภาพจำแล้วมาเจอไตรมาสค่าใช้จ่ายรอบล่าสุดอีกจะเหลือไหม <laughs> ก็ไม่เหลือใช่ไหมมันก็เกิดความกลัวความไม่พอใจกันไปอ่ะเข้าใจได้นะครับก็เนี่ยแหละ4หรือ 4.7 นะครับประมาณนี้ RXRX นะฮะ ASTS นะครับหุ้นนี้ผมก็อยากเข้าอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย time frame week มันก็ กระไรกระไรอยู่เดี๋ยว43นะ43ถ้าลงมาก็จะเอาละรอบที่แล้วก็พลาดไปจริงๆเนี่ยมันมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วด้วยนะแล้วก็ลงไปแล้วด้วย มองไม่เห็นมันเป็น pattern ไปแล้วนะมันอาจจะแบบไม่ได้สวยไงแต่ว่ามันก็ขึ้นมาแล้ว โอเคทำทรง pattern ปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปอีกรอบนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าจะฝ่าแนวต้านที่ประมาณสัก51 52ได้หรือไม่แล้วก็ถ้าใครอยากจะเล่นสั้นนะครับก็รอ43 44ครับแล้วก็ไปขายที่ตรงนี้เข้าตรงนี้ ขายตรงนี้ นะครับง่ายๆแบบนี้แต่ว่าก็ต้องรับความเสี่ยงนะถ้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นมามันฟุบมาได้นะครับสู่35หรือ40ก็เป็นไปได้ ราคารอ 43 หรือ 35 หรือ 30 โดยประมาณนะครับ แต่ว่ามีข่าวดีนะ อะไรสักอย่างเนี่ยเขาแชร์กัน ถือว่าเป็นข่าวดีเลยไม่แน่วันจันทร์อาจจะขึ้นก็ได้ ต้องขอโทษด้วยแวบๆไปเอง ต้องลุ้นครับวันจันทร์อาจจะขึ้นมาได้ก็ได้ ประมาณนี้น่าสนใจสัญญาณที่มันอับสัญญาณต่อไปก็จะใช้ได้นะ ถือว่าเปลี่ยนโลกอยู่เหมือนกัน IREN หน่อยนะครับ เฮ้ย 14% ปาดไตรมาสนั่นเองนะครับ โอ้โห เตือนอยู่นะนี่ RSI นะ IREN เนี่ย RSI สูงนะครับ ต้องระมัดระวังสักหน่อย ก็ถ้าแบบแนวสวยๆเลยนะ แนวสวยๆที่คิดว่าน่าจะเก็บกันก็ประมาณสัก 14-15 นะครับ แต่ถ้าอยากจะเอาก่อนหน้านั้นก็ต้านเก่ารับเดิมประมาณสัก 18แต่ถ้าจะเอาตื้นกว่านี้นี่ก็ต้องรับความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ประมาณ 20-21 หุ้นนี้อดีตเคยเป็นทำขุดบิตคอยนะ แล้วก็พี่แกก็ปรับเปลี่ยนเกมนะครับ กลายมาเป็นทำพวก AI Data Center ก็มาล้อกับทางด้านเทรนด์ด้วยไม่ใช่แค่ขุดบิตคอยอยู่เหมือนเดิม ก็ทำให้ว่ามันก็กลายเป็นการล้อกันกับ กระแสโลก กระแสการลงทุนเทรนด์อนาคตที่ค่อนข้างดี และดูเหมือนว่าจะได้ NVIDIA เข้ามา support ด้วยอยู่เหมือนกัน โอ้โห แล้วก็เจอไตรมาสอีกก็เลยไปกันใหญ่เลย ก็ลองดูครับ ใครชอบหุ้นแนวๆนี้ก็ลองเก็บกันดู ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ก็ยังคงเป็นหุ้นไม่ได้ ใหญ่นะ เป็นหุ้นกลางนะครับ 7,000 ล้านเท่านั้นเอง ก็อาจจะลงทุนแบบจำกัดสัดส่วนด้วย IREN มีอนาคตไหมครับ ก็คิดว่ามีนะครับ เพราะว่ามันเข้ากระแสเทรนด์โลกไปแล้ว แล้วก็มี NVIDIA สนับสนุนด้วยยังไงก็ต้องเรื่องของชิปเรื่องของอะไรเขาก็ต้องช่วยอยู่ดีนะฮะ เพราะว่าเขาไปสนับสนุนใครเขาก็ต้องให้คนนั้นได้สิทธิพิเศษด้วยนะ แล้วเขาก็ต้องเห็นอะไรดีๆด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Bitcoin ด้วย คิดว่าน่าจะโอเคนะ แล้วก็เติบโตไตรมาสล่าสุดก็ทำให้ดูแล้วนะว่าเขามาถูกทาง แต่ก็เรื่องจังหวะลงทุนแหละที่เราจะต้อง ลองดูว่าเราจะเข้าอะไรยังไงเท่าไหร่ JEPQ ตอนนี้ก็ยังอยู่บนๆอยู่นะครับ 0.93 คือถ้า NASDAQ ลงก็ลงนะ อันนี้เริ่มทำทรงแล้วนะ เริ่มสวนทางกันแล้วก็มีโอกาสลงนะครับ ก็ตอนนี้ yield นะครับอยู่ที่ประมาณ 11% นะครับ เป็นรายเดือน ก็ถ้าเข้าตอนนี้ก็ได้เนี่ยจ่ายทุกเดือน 11% แต่ผันผวนนะ มันใช้กลยุทธ์นะครับ ไม่ได้ล้อตามรายได้หรือว่าล้อดัชนี เป็น NASDAQ ก็จริง แต่ว่าก็เป็นกลยุทธ์ cover call เป็นส่วนตัวอาศัยความสามารถของผู้จัดการกองทุน จ่ายปันผลไม่ได้เท่ากันทุกเดือน แล้วแต่ความผันผวนของตลาด ถ้าเรารับความเสี่ยงได้ตรงนี้ได้ก็สามารถเข้าลงทุนได้ มี 53 50 47 44 ก็ต้องระมัดระวังนะครับ มีโอกาสปรับตัวลงอยู่เหมือนกัน เนี่ยขึ้นมาแล้วนะ ยังไม่มีแดงเห็นใช่ไหมครับ มันต้องมีแดงบ้าง ก็อาจจะแบบรอหน่อย หรือว่าอาจจะเข้าบางๆก็แล้วแต่นะครับ แต่คิดว่าถ้าชอบแนวนี้ก็ลงทุนได้นะครับ ยังคงเป็นกองทุนที่โดน support ด้วยทีมงานของ JP Morgan ที่มีประสบการณ์สูงมาก ACHR ผมรออยู่ ยังไม่ได้เข้าเลย มันลงมาแล้วนี่หว่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว สักหน่อยดีกว่าวันจันทร์เนาะ วันจันทร์มันเด้งไหมยัง เดี๋ยวลองดูถ้าวันจันทร์ยังไม่เด้งอาจจะสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจำกัดสัดส่วนไว้อยู่เพราะว่ายังไม่ได้รายได้อะไรเลย เป็นแบบว่าการ มูเตลูล้วนๆนะคิดว่าเขาจะทำได้ มันก็เป็นรูปเป็นร่างนั่นแหละ มีโรงงานการผลิตนั่นแหละครับ แต่ว่าก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าอาจจะต้องรอนานนะไม่ใช่ไม่ออกมา แต่อาจจะรอนานขึ้นนักลงทุนมันอาจจะรอไม่ได้ก็ได้ อาจจะร่วงลงก็เป็นไปได้นะครับ เพราะตอนนี้ก็ยังรอพวกของ license อยู่ ตัวนี้แหละที่จะไปโอลิมปิกนะครับ ไปเปิดตัวดูซิว่าจะเป็นจริงหรือไม่ ถ้าเปิดตัวได้ทีนี้แหละ คนจะรู้จักเราเยอะมากขึ้นนะคุณก็น่าจะพุ่งไปได้ ถ้าทำสำเร็จนะ คุณก็น่าจะพุ่งไปได้ ก็มีที่ 8.2 นะครับ 8.2 ตรงนี้ โอเค EMA พอดีเลย 8.2 หรือ 6.8 นะ ตอนนี้ก็ 8.7 กับ 6.8 โอเค 2 ไม้พอนะครับ หรือถ้าใครจะรอ 8.2 นี้ก็ได้ มีอีกแนวรับหนึ่งนะครับ 2 ไม้พอ อันนี้ขอลึกๆหน่อย ไม่ลงก็ไม่เอา จำกัดสัดส่วนไว้สำหรับผมนะครับ หุ้นกลางเริ่มต้นนะประมาณสัก 5,000 ล้านครับ ACHR นั่นเองนะครับ ต่อไป DELL นะครับ น่าเข้าหรือเปล่า เพิ่งร่วงไปนี่ร่วงนะไตรมาสไม่ได้ไม่โตนะครับ ไตรมาสเติบโตแต่แค่ว่าโอ้ backlog ร่วงลงไป และในส่วนที่เขาต้องการที่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นสูงเนี่ยมันก็ไม่ได้อย่างที่คาดคิดไว้แล้วก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย เรื่องของต้นทุนนั่นแหละที่มันเพิ่มขึ้นแบบไม่ค่อยน่าโสภาสำหรับนักลงทุนเท่าไหร่ ด้วยหุ้นที่ขึ้นมาสูง 134 เป็นขาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วก็โดนเทกลับขึ้นมา รับด้วย EMA 2 เป็น 2 อยู่หมัดไปเลย 120 ลงมา 119 ด้วยนะวันนั้นอ่ะแล้วก็ rebound ขึ้นมาได้บ้างนิดหน่อย ลงมา 8%ก็เป็นแนวนี้แนวนี้เลยครับ 120 หรือจะเสี่ยงรอสักหน่อยเจอ EMA ก็เข้านะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ก็รอที่ 100 กับ 87 ถ้าระยะยาวก็ไม่ค่อยห่วงครับ DELL เขายังมี Product อีกเยอะมากเลย ระบายความร้อนก็ทำนะ SMCI ก็เป็นความกลัวระยะสั้นแหละครับ เดี๋ยวก็ปรับตัวกันได้ DELL ก็ยังเคยร่วงมาแบบนี้เลยถ้าใครจำกันได้นะครับ มีให้กำลังใจกันไป 2-3 รอบอยู่เหมือนกันช่วงนั้น ลงมาถึง 65 เนี่ยพื้นฐานแข็งแกร่งเดี๋ยวมันก็กลับมา รอบนี้ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะแย่ถึงขนาดนั้น มันเป็นหุ้นที่ <laughs> ผันผวน เนี่ยหลายๆ รอบหลายๆ ครั้งฟึบมาฟึบโอ้ใครใจไม่แข็งนี่คือไปได้นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะ อาจจะลงมาถึง 100 ก็เป็นไปได้ แต่พื้นฐานยังดีนะครับ DELL ยังคงโอเคอยู่ ถ้าจะถือถ้าจะเข้าต้องเก็บยาวดีกว่า มีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้น ขอจังหวะ JP Morgan BCA ขอบหน่อยนะครับ 3 หุ้นนี้ระยะยาวดีไหมครับ ก็ดีนะครับ ถ้าจะเอาชัวร์ผมว่า JP Morgan เนี่ยกับ Bank of America แนว FinTech แนวธนาคารพวกนี้นะครับ Banking JP Morgan เก็บยาวๆไปเลย ผมเป็นลูกค้าเขาอยู่ยังคงดีมากๆครับ ร่ำรวยสุดๆ จริงๆ ไม่ต้องห่วงว่าจะล้มเลยนะครับ เพราะว่ารัฐบาลของสหรัฐแล้วก็ของหลายๆประเทศก็อุดหนุนเป็นลูกค้าเขาอยู่ รอลงอย่างเดียวครับ คุณแบงค์นะครับเนี่ย ดูมันขึ้นสิครับโคตรโหดเลยแถมมีปันผลอีกต่างหาก ทบต้นกระจายทั้งราคาทั้งปันผลนะครับ JP Morgan ครับ all time high ไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ไม่ได้เข้าเลยพอร์ตช่องเดี๋ยวไม่ได้พอร์ตช่องนะพอร์ตหลักก็ไม่ได้เข้าครับ JPM ลงมาแค่เนี้ยตรงนี้แนวรับนะครับ285 โดยประมาณ แล้วก็อีกทีต่ำๆหน่อยดีไหมสัก26 260 แล้วก็ 237 ประมาณนี้ ตอนนี้เข้าก็ได้ปันผลประมาณ 1.8 นะครับ ปันผลนี้แทบไม่เหลือละ 1.8 ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยไปหน่อย JPM นะครับ ส่วนมากจะยืนพื้นด้วย 2 ต้นๆนะครับ ก็คือหุ้นมันสูงแหละ ปันผลก็ตามนี้ครับ ลดไปเป็นเงาตามตัว โอเค JPM ประมาณนี้ 285 260 237 ส่วน BAC อันนี้ก็เก็บได้นะครับ แต่ JPM มันจะขึ้นได้ค่อนข้างแรงกว่า โอเคครับ 45 นะฮะ มี 48 กับ 45 รอ 45 เถอะ 45 41 38 BAC ปันผลได้เยอะกว่า JP Morgan ในตอนนี้นะครับ ได้ประมาณ 2.21 ครับ GRBK หุ้นที่เป็นหุ้นเกี่ยวกับสร้างบ้านนะครับ รับเหมาสร้างบ้านแต่หุ้นนี้มีพื้นฐานหุ้นที่ถือว่าแข็งแกร่ง ประมาณว่าแบบพวกเลนนาอันดับ 2 อันดับ 3 หรือแม้แต่ DHI ก็ยังอายในบางจุดถือว่าค่อนข้างโอเค ตอนนี้ก็ค่อยๆขึ้นมานะ หลังจากเรา sideway กันค่อนข้างนานในช่วงนี้นะครับ แล้วลงไปต่ำสุดที่ 50 ด้วย ค่อยๆ ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆ จากที่เป็น downtrend ก็กลายเป็น uptrend ไปแล้วครับ เป็นขาขึ้นแล้วนะ แล้วก็ชนะต้านสำคัญมาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็น่าจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้ากันยาถ้าเกิดว่าเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั้นเรียบร้อยนะขึ้นแน่นอนไปต่อ 73 รอลุ้นได้เลยในขั้นแรก ก็ถ้ามีมุมมองว่าจะเก็บยาวและลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอน ผมว่ายังไม่สายสำหรับหุ้นนี้นะเพราะว่า PE forward เนี่ย forward PE นะครับแค่ 10 เท่าเท่านั้นเอง ไม่ได้แพงอะไรเลย GRBK มองครับว่าหุ้นนี้ด้วยพื้นฐานแบบนี้ ด้วยการที่เขาเล่นเกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าที่เข้าถึงได้ง่าย ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ น่าจะมองไปที่ขึ้นที่ 73 75 ได้เลย แล้วก็ไปลุ้นต่อข้างบน ก็แนวนี้ครับ 67 ไม่ 67 ก็ 69 กันไป แล้วก็อีกทีประมาณสัก 63 GRBK ยังคงน่าเก็บยาวอยู่ ต่อสมาชิกยังไงก็เอาเงินคาไว้ให้พอในที่ให้เขาตัดนะครับ เขาจะตัดอัตโนมัติ แต่อย่าหลุดนะ อย่าให้หลุดนะครับ เพราะว่าต่อยากมีเพื่อนๆเขาบ่นกันมานะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยไปซับใคร เอาเงินคาไว้ครับ อย่าให้หลุดเด็ดขาด เดี๋ยวจะยุ่งยากนะครับ โอเค ก็เปิดไมคอน โอ้โห ต้านนี้ 129 130 ไม่ผ่าน ลงมาทำทรงที่ EMA รับอยู่เลยนะ แล้วก็พยายามจะขึ้นไปสู่ที่ 130 อีกรอบ ดูซิว่าจะไหวหรือไม่ Time Frame Week เดี๋ยวอาจจะมีแดง ไมคอนยังคงสำคัญอยู่นะเพื่อนๆครับ แม้ว่าจะมีพันธมิตร มีพวกเขาเรียกอะไรเพื่อนๆอยู่จีนเยอะ ผมคิดว่ายังคงสำคัญมากๆเลยครับ ในยุค AI แบบนี้ คิดว่าน่าสนใจน่าเก็บอยู่ ก็รอไปครับ ถ้าเราไม่เอา 115 เราก็รอไปประมาณสัก 107 มี 107 ถ้าทะลุก็ประมาณสัก 92 84 เนี่ยหมดกำลังใจกันไปเลย แล้วมาหมดกำลังใจคัดคนออกตรงช่วงนี้เยอะมากเลยครับ คือเขารอกันมา นะรอกันมาตั้งนานคิดว่าโอเคถ้า sideway นี้เดี๋ยวจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปทะลุต้านได้ ปรากฏว่าร่วงคัดคนออกเพียบแต่ปรากฏว่านั่นแหละครับความสำคัญเห็นไหมความสำคัญของหุ้นของบริษัทของสิ่งที่เขามีอยู่นั่นคือผลิตภัณฑ์พวกหน่วยความจำนั่นเอง ก็กลับขึ้นมาได้ ฟึบขึ้นมายาวๆกันไปเลย นี่ก็ลงมาทดสอบกันบ้างแต่ผมคิดว่าหุ้นระดับนี้เดี๋ยวก็ขึ้นไปได้ชนะต้านนี้นะครับแต่ต้องรอตลาดแบบดีๆสักหน่อย เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ไม่ค่อยเยอะ เพราะมันเป็นเรื่องระหว่างสหรัฐกับจีนด้วยนะครับก็ต้องมีอะไรที่มันผ่อนคลายน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปชนะได้ MU ยังคงสำคัญอยู่ แล้วก็ EOSE ตอนนี้ยังไงแล้ว โอ้โหเฮ้ยมันขึ้นถึงจริง ๆ ด้วยโอ้ยเอาดิเอากับเขาไปดิ ตอนแรกคิดว่าจะเป็น pattern แบบนี้นะฮะ แต่ปรากฏว่าลงไหมลงนะ แต่ลงไม่ถึงเส้นที่เราคิดว่าจะเป็น 4.5 ลงมาจริง แต่ลงได้แค่ 5.3 นะครับผม เอาเข้าไปนะครับ คือมีข่าวดีอ่ะพี่แกไปได้มือดีระดับประสบการณ์ 30 ปีในแวดวงอ่ะนะฮะ เข้ามาในทีมบริหารงานและเป็นระดับสูงด้วย ก็เขาก็เลยคิดว่าเอาแล้วเว้ยมือดีเข้ามาเหมือนกับได้ซื้อนักเตะอ่ะได้โรนัลโดเข้ามาได้เมสซี่เข้ามาประมาณแบบนี้อ้าวมีความหวังดิใช่ไหมระดับนี้เข้ามาจะช่วยทำสกอร์ได้เช่นกันนะครับ คนนี้ 30 ปีไม่ธรรมดาเข้าทีมมาแล้ว ก็รอลุ้นการเติบโตได้เพราะว่าไตรมาสล่าสุดเราบอกได้เลยว่าไม่ได้แย่ เพียงแต่ว่าตลาดนั่นก็คือมองข้ามไปหน่อยนะครับ คิดว่าถ้าเก็บยาวเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ เพราะว่าพลังงานเรายังคงจะต้องใช้กันเรื่อยๆ ยังคงใช้กันอย่างโหด ยังคงมีช่องว่างได้เยอะมากๆ และนี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่มากกว่าที่ดั้งเดิมด้วย มันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะ ก็เลยคิดว่าน่าสนใจในจำกัดสัดส่วนมาระดับหนึ่ง น่าสนใจในการที่จะออมยาวไม่แน่ก็อาจจะเติบโตขึ้นไปถึง 8 ถึง 9 ถึง 10 ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ตอนนี้ว่ากันปัจจุบันก่อนต้องให้ดูครับว่าติดต้านแล้ว แล้วก็เป็นต้านที่ถือว่าสุดยังขอดูหน่อยนะ ยังไม่สุดปึ๊บค่อยๆขึ้นมาได้ ก็เป็นต้านที่ถือว่าสุดในรอบหนึ่งในรอบหนึ่งของเขานะครับ อาจจะต้องมีร่วงลงบ้าง อันนี้ทำแท่งเทียนแล้ว อาจจะมีย่อลงมาถึง 6.4 นะ เรามีแนวรับที่ 6.4 ไม่ 6.4 ก็ 5.7 ไม้ใดไม้หนึ่ง 6.4 หรือ 5.7 อีกทีก็เนี่ยตามนี้เลยครับ 5.3 4.5 อาจจะต้องรอไปอีกยาวๆนะฮะ ถ้ามันลงมาแล้วอาจจะต้องรออีกทีไตรมาสก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ EOSE ก็ถือว่ามีข่าวเข้ามาเรื่อยๆนะ ถ้าทางด้านพันธมิตรด้วย การสนับสนุนด้วย แล้วก็เนี่ยข่าวเข้าทีมผู้บริหาร ยังคงน่าสนใจอยู่ ยังคงน่าเก็บอยู่ แต่แค่ว่าอาจจะต้องมีการโดนขายทำกำไรกันบ้าง แต่ก็ให้มองยาวๆกันไป หุ้นนี้ยังคงสำคัญอยู่นะครับ EOSE ขายไหมครับ แอดเริ่มกลัวแล้ว ถ้าไม่ได้อยากเก็บยาวนะครับ อยากเอากำไรระยะสั้น ก็ต้องขายนะครับ มันเตือนแล้วอะฮะ มันเตือนไปแล้ว ก็คือแนวนี้แหละอาจจะขึ้นก็ได้ถ้าขายไปถือว่าเราตัดสินใจแล้วนะเราก็จะไม่คิดว่ามันจะขึ้นไปต่อได้นะเพราะว่าเราขายตามสิ่งที่เรามองเห็นในปัจจุบันก็คือแนวนี้ ขายเก็บกำไรล็อกกำไรไปก่อนจะขายหมดเลยหรือขายบางส่วนก็ได้แล้วแต่เราแล้วก็ไปรอลุ้นกันรอบหน้านะเสียให้มันปรับฐานเป็นแดงก่อนแล้วกันประมาณนี้ครับถ้ามันปรับฐานปุ๊บลงมาแดงปุ๊บก็อาจจะพยายามไปต่อก็ได้ด้วยมันหลายปัจจัยอยู่ที่ว่าจะมีข่าวดีๆเข้ามาด้วยหรือเปล่าถามว่าเหมาะเก็บยาวไหมมันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงคือการรับปากของ EOSE เพราะต้องบอกว่า EOSE เนี่ยไตรมาสล่าสุดพี่แกให้เป้าหมายโคตรทะเยอทะยานถ้าทำได้จริงเนี่ยบอกได้เลยว่า7ก็เอาไม่อยู่น่าจะขึ้นไปได้นะเพราะว่าเขาเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆจริงๆถ้าทำได้ก็ไปใช่ไหมแต่ถ้าทำไม่ได้ก็เตรียมตัวนะงานเข้านั่นเองแต่เขาให้คาดการณ์มาแบบนี้เขาต้องผ่านการประชุมบอร์ดนั่นแหละแต่มันก็ต้องมีความท้าทายอยู่เหมือนกันก็อยู่ที่เราแล้วแหละเราจะรับความเสี่ยงได้ไหมถ้าเราไม่ยินดีรับความเสี่ยงต้องการรับกำไรต้องขายแต่ถ้าเรามองยาวๆกันไปไม่เป็นไรยังคงชอบหุ้นนี้อยู่ถ้าลงมาก็พร้อมจะช้อนอันนี้ก็ปล่อยไหลไปก่อนได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ว่าเป็นหุ้นที่หมดอนาคตยังเป็นหุ้นที่ลุ้นได้อยู่แต่ว่ามีความเสี่ยงอย่างที่ว่านั่นเองนะครับโอ้โห CRWV อีกสักหน่อยครับ ลงมาแล้วนะ CRWV ก็ลงมาทำตรงนี้แล้วผมก็เข้ากับสมาชิกช่องไปด้วยนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาติดแนวต้านละซื้อนี่ขายนี่ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันลงมาก็เก็บที่ 88 trend line อยู่ตรงนี้ด้านบนฟึบด้านล่างเส้นสีขาวเส้นประนะครับหมายความว่ามันอาจจะขึ้นไปถึงตรงนี้ได้เส้นสีขาวด้านบนและก็อาจจะลงไปต่อที่เส้นสีขาวด้านล่างก็เป็นไปได้คือถ้ามันทะลุรับเนี่ยมันก็จะร่วงลงไปสู่ด้านล่าง ก็ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับที่กันยาเสี่ยงปรับฐานก็ต้องเผื่อลงต่อทุกๆหุ้นนะครับเพราะว่าตลาดรวมถ้าได้รับความกังวลแล้วก็วันที่ 17 อย่างที่ว่านะครับมีเรื่องของเฟดด้วยแล้วก็วันที่ 11 มีเรื่องของการคำนวณเงินเฟ้อจากภาษีแล้วนะถ้ามันร่วงปุ๊บพวกนี้ก็มีโอกาสร่วงได้อยู่เหมือนกันนะครับหุ้นที่เขาถือว่าขึ้นมาเยอะจนเกินไปเนี่ยจะโดนหนักกว่าก็ให้มีกำลังใจว่ามองยาวครับมองยาวมีเงินรอตามแนวรับยินดีช้อนต่อมั่นใจในหุ้นนั้นๆทำการบ้านเยอะๆเนี่ยเราจะมีโอกาสเพิ่มจำนวนหุ้นในระยะยาวนะครับก็มี 88 61 Nvidia ถือหุ้นนี้เยอะมากระดับแบบ 90% น่ะเกินนะครับก็คิดว่ายังไงก็ตามครับได้รับอานิสงส์ยาวๆแน่นอนนะครับสมาชิกช่องไปอ่านบทความนี้ได้นะเพิ่งพิมพ์อย่างยาวไปเลยเมื่อ 2-3 วันก่อนในสัปดาห์ที่ผ่านมา NVIDIA สนับสนุนนะครับแล้วก็ความสำคัญในเรื่องของ Data Center การใช้พลังงานนะครับแล้วก็เรื่องของ Ranking ด้วยเขามี Ranking ในอุตสาหกรรมแบบนี้ด้วยนะอันนี้ได้ Ranking บนสุด CRWV ASTS นะครับเป็นยังไงครับแอดคิดว่าเทคโนโลยีเขาจะเกิดขึ้นได้ไหมครับอยากเป็นต้นน้ำนะครับอันนี้ด้วยความมั่นใจส่วนตัวของผมนะ มันน่าจะเป็นไปได้นะครับมันส่งดาวเทียมไปเรียบร้อยครับ แล้วก็มันมั่นใจตั้งแต่เขามีทั้ง AT&T นะแล้วก็ Verizon เนี่ยระดับนี้เข้ามาแบกเข้ามาทุ่มเงินไม่อั้นอย่างเงี้ยรวมๆแล้วครับส่งดาวเทียมขึ้นไปตามเป้าตามสัญญามาแน่ ASTS นะครับคิดว่าเข้าได้นะก็มีพูดไปแล้วตอนไปปลายคลิป เดี๋ยวทำ time stamp ให้นะครับ โอ้โหท้ายแล้ว STRL ระมัดระวัง STRL นะครับ ไม่ใช่เป็นหุ้นไม่ดีแต่แค่จังหวะลงทุนดูสิครับ โอ้โหพี่แกขึ้นแบบสุดอะนะเดี๋ยวต้องมีสักหน่อยอะนะ ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ต้องลองไปลุ้นกัน แต่แค่ว่าเตรียมเงินให้ดีถ้าจะช้อนนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าปุ๊บก็ต้องทราบว่ามันมีโอกาสจะปรับฐาน 2 4 5 2 2 5 200 ตั้งแต่พี่แกไปได้กิจการตัวล่าสุดมานะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย C จำไม่ได้ชื่อเต็มนะครับ เก่งขึ้นเยอะเลยครับ ในด้านของการจัดการต้นทุนนะครับ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาเรื่องของ e-infrastructure ยังคงมีอาวุธพร้อม ทีมพร้อมในการที่จะคว้าเงินในไตรมาสต่อ ๆ ไปกับกระแส AI Data Center นะครับ แล้วก็ Backlog งานในมือค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างมั่นคงพื้นฐานดี ยาวๆกันไปได้เลย เพียงแค่จังหวะลงทุนเท่านั้นแหละที่มันให้เราต้องคิดเยอะขึ้นอ่ะโอเคเพื่อนๆครับ ไปละ